ไม่เท่าแขน เป็นแฟนเธอได้ไหม ถึงจะไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าก็มีหัวใจอยู่เหมือนกัน อาจไม่ลองไม่ตรงสเปคเธอสักอย่าง แต่เธอได้ยอมไม่ลองเสียบสักครั้ง ฉันจะดูแลเธอทั้งวันเลย baby เธอบอกว่าฉันมันไม่ยาวมันจั๊กกะจี้แต่ว่าฉันมีหัวใจที่มันรักเธอทุกนาที เวลาเจอเธอที่ไรก็ทำเอาฉันแทบขาดใจ อยากบอกว่าเธอคือหนึ่งไม่ใช่ใครคนไหนที่ผ่านไป ฉันดูไอจีทุกวันแล้วมันก็ตั้งได้ ถึงหำจะไม่ใหญ่แต่ฉันชักมันทุกวันไงถ้าเธอจะใหญ่ไปเดียวไม่เฟกแค่ให้โอกาสฉันที จะพิสูจน์ว่าคนอย่างฉันก็ลีลาได้ดีไม่แพ้ใคร ก็ใจมันเรียกเธอทุกครั้งที่เจอแล้วมันชอบชี้ ยิ่งมองก็ยิ่งไวยิ่งทำให้ใจมันสั่นทุกที แม้ฉันจะอันเล็กแต่สำหรับเธอมันใหญ่พอดีจะเธอแค่หันกลับมาฉันพร้อมจะพาเรียกแท็กซี่ ไม่เท่าแขน เป็นแฟนเธอได้ไหม ถึงจะไม่ค่อยใหญ่ แต่มันอยากอยู่ใกล้เธอเรื่อยไป อาจไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่ใช่คนที่เธอฝันไว้ แต่ถ้าได้ลองเข้าไป ฉันสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้เธอเสียใจ รู้ว่าเธอมีมาตรฐานสูงเกินไป แต่เอวของฉันมันก็ไว้ไม่แพ้ใครหำฉันมันชอบแข็งทุกครั้งที่มองตาเธอ แม้จะดูไม่คู่ควรแต่ฉันก็หวั่นเหลือเกินว่าเธอจะเพลิน ความจังไรของฉันที่มันมีต่อเธอมันมากกว่าอาจจะไม่ตัวแค่ตั้งเยอะลองมองฉันอีกทีและปล่อยให้รักกันเริ่มใหม่แค่ขอลองเธอแค่สักวันไม่ต้องนานมากก็ได้ ก็ใจมันเรียกเธอทุกครั้งที่เจอแล้วมันชอบชี้ ยิ่งมองก็ยิ่งไวยิ่งทำให้ใจมันสั่นทุกที แม้ฉันจะอันเล็กแต่สำหรับเธอมันใหญ่พอดีไปเธอแค่หันตรงมาฉันพร้อมจะพาเรียกแท็กซี่ ไม่เท่าแขน เป็นแฟนเธอได้ไหมเธอได้ไหมถ้าเธอพร้อมจะลอง ฉันพร้อมจะยัดให้สุดหัวใจ เธอต้องการเซ็กที่มันน่าเร้าใจกว่าใคร เพราะคนทำเล็กคลิปแบบฉัน มีแค่เธอคนเดียวทั้งใจ